สวัสดีค่ะ มื้อนี้มีนัดกินข้าวแลงกับป้าแจ๋วเนาะค่ะ เจอกับสกายชอบเที่ยวอีกแล้ว มื้อนี้มากินข้าวแลงกับป้าแจ๋ว นัดกินข้าวแลงกันป้าแจ๋ว ลุงเคน เจ๊อ้วนเนาะค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะค่ะ ว่าเฮามีหยังได้กิน เฮามีหยังกินมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ
เฮาล้าง เฮา อันซุมเราขูดไว้ เฮาก็ได้ขูดใหม่เบิด เราขูดออกก่อน
มาฮอดแล้วเด้อค่ะ นี่ มาหา มาเล่นกับป้าแจ๋วกับป้าอ้วน สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC ช่องหยังก็ลืม
สกายชอบเที่ยว
ช่องสกายชอบเที่ยวเด้อค่ะ
เด้อค่ะ มาเล่นกับเจ๊อ้วน
จ้า
เจ๊อ้วนพาเพลิน
เพิ่นก็ได้อัน
ยังก่อน
อันซื้อลูกชิ้นมาก็ให้มาสู่ป้าแจ๋วกินเนาะค่ะ
ของมักเลยค่ะ
ของมัก ของมักป้าแจ๋วว่าซั่น
กินน้ำเพลิง
ลูกชิ้น เออ
ลูกชิ้น เรื่องค่ะ
เจ้าผักเฮ็ด
อันนี้ก็บุฟเฟ่ต์ผัก
บุฟเฟ่ต์ผัก
เออ ชิ้นยืนกินเรื่องลูกค้า ค่ะ น้ำจิ้ม
นี่มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ
มาเด้อค่ะ ผู้ใดอยากมาเด้อ
เจ๊อ้วนมากินโซ่ไหมคะ
เจ๊อ้วนกินโซ่แน่
อันคันข้าวเขาก็มีแต่สิสมัครโลด ป้าแจ๋วเราจะกินเป็น
ป้าแจ๋วเรากินกินคือ
เออ อันถ้ามีกินบ่ปานใด แต่ว่าให้เว้าใครเนี่ย
พี่พลออกอยู่แล้ว
โอ้ย จักไผ
เนื้อย่างมันก็มา ไปเอาพาไปเลี้ยงเนื้อย่าง
มาเด้อค่ะ มากินลูกชิ้นนำกัน
จอบเบิ่งอยู่ จอบนำคนสวยอยู่ คนสวยอมน้ำแข็ง บรรดาเอาอัน
ใหญ่อยู่
เอาอันตะเกียบนั่นแง่เอาจับสองทาง
บ่เอา
บ่เอาบ่
มืออย่างเดียว
เออ
บาดเพิ่นเห็นมือละ
เออ
เมื่อเพิ่นเห็นนั่นเพิ่นเห็น
ตัวเฮาติ
เตะหัวเตะหัว
โอ้
อันบ่ได้เฮ็ดหยังในแต่ละมื้อแต่ละเว็นน่ะ นอนจอบ นอนจอบเบิ่งคลิป เบิ่งคลิปนั่นคลิปนี้
เออ
ลุงเกียรติคนนั้นเดียวบ่เฮ็ดหยัง เบิ่งแต่คลิปหลาน
เออ
หลานมาอยู่กับเบิ่งแต่คลิปหลาน
มันโตคือกัน
เออ
อันข้าวหนึ่งแบบแอมการช่างกำลังรับชมเลยนะ มันโตมันก็จอบเบิ่งคือกันนะ
เบิ่งแต่น้อง
มาเด้อค่ะ มาเด้อ กินลูกชิ้นนำกัน
อย่าลืมนะคะ อันฝากช่องได้ป่ะ ฝากช่อง ช่องเพิ่นเลย
ฝากช่อง
ฝากช่องป้าแจ๋วได้เด้อ
ฝากช่องป้าแจ๋ว
ฝากช่องให้ด้วยค่ะ ช่องสกายชอบเที่ยวนะคะ ช่องน้องใหม่เนาะจ้ะ เป็นอา เป็นอันพี่สะใภ้ลุงเคน เป็นหยังคือเอิ้นอาติ เพราะว่าเพิ่นเป็นเสื้อพี่เนาะ เป็นเสื้อพี่
เสื้อน้อง
โอ้ โอ้
เสื้อน้อง เสื้อน้องลุงเคนน่ะเป็นเสื้อพี่
แม่น ลุงเคนเป็นเสื้อพี่ อันนี้เป็นเสื้อน้องเขาจ้ะ
อันเป็นเสื้อพี่ก็ต้องเป็นป้าเป็นลุง
เออ
เจ้าเอิ้นอา แม่น เอิ้นอาเนาะจ้ะ เป็นเสื้อน้อง เป็นญาติทางสามีป้าแจ๋ว
เป็นญาติ
เป็นญาติทางลุงเคนเนาะจ้ะ มาแม่สร้างแอม
ค่ะ มากินลูกชิ้นนำกันเด้อ มาเด้อ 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 มาเด้อ
ไป รับ นอนแล้ว
มันก็สกาย
หนาบ้านคนอื่นเนาะ
เออ ฮะ
ก็ซื้อของกันก็ได้ตา
ไปมื้ออื่น โอ้ย มาใหม่ก็ได้ต่อ โบ้ย <laughs> มาดู
มื้ออื่นได้ตามมา
เนี่ยป้าแจ๋ว ป้าแจ๋วกินไปแต่แซ่บคัก
อีหลี กินจะมาอ้วน
ๆ เออ
เมื่อคืนมีเก็บละ
กินหยังก็เป็นแต่แซ่บไปดอกป้าแจ๋วนะ
แกงเห็ด ก้อยเห็ดปวก ทอดเนื้อ แล้วก็ตำเห็ดไข่ โอ้ย ผู้ทางกิน
เออ
แบบคักอยู่ เพราะว่าอยู่เท่านั้น เท่านั้นกินสองคนเนี่ย
มาเด้อค่ะ มาเด้อ ชิ้นยืนกินอำเภอเลิงนกทานะคะเนี่ย เจ้าเดียว
เจ้าเดียวแน่
เจ้าเดียวแน่ ในเลิงนกทา
เราจะขายดีเด้
แม่น เราขายดีอยู่เด้
อันคน
แนวมันอันบ่มีไผเฮ็ดเนาะ
แม่น
แม่น แล้วมึงใส่แล้วก็ปิ้งบ่ทัน
แล้วก็ปิ้งบ่ทัน
เมื่อกี้ก็ได้ยืนหาวเด้
ยืนเอาแล้ว
อัน เราก็ผัวเราก็ปิ้ง แล้วก็อันใส่ถุง ใส่ถุงเราก็บ่ทัน ขายแบบดี
อันนี้ซื้อไปให้เราไป มันเดี๋ยวเราไปอุ้มเดี๋ยว
เออ
ใจกุ้งหมู
นี่มันเป็นอัน มันขุ่นดีเนาะ มันข้นดีว่ะ เข้มข้น
แต่เจ๊เรามากินอันบ่พริกทอดนะ บ่พริกทอด
แม่นอยู่ แล้วก็มีอันบ่ได้เอามาหั่นน่ะ แล้วก็เอาแต่ผักอันให้ มาเด้อค่ะ มาเด้อ
เรื่องมาเสียงก่อนก็สมัครว่ะ กินไปเลยก็เอ๊ะเอ๊ะ
กินอิหยังก็ไม่ได้สิสมัคร ไม่ได้
โอ้ย
อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะเจ้าจ๋าเด้อ
กินโซ่บ่ได้ดอก
เจ้าได้กินโซ่ได้
ต้องปะเจ้าเรื่องกินมันแซ่บคือหยังเนี่ย
มัน
กินมันจะแซ่บคักๆ
ๆ
เอาเสียงลง น้องกาย น้องกาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ ตายตายตาย
อันนี้ลูกชายอันเจ้าของช่องนะเนี่ย
เจ้าของช่อง เจ้าของช่องแล้วค่ะเนี่ย
เจ้าของช่องได้เนี่ย
แต่ว่าเจ้าของช่องบ่เคยอันนี้ช่องเจ้าของจักเทื่อ บ่เคยเว้าจักเทื่อ
แต่เดี๋ยวนี้น้องเฟิร์สก็บ่อยากเว้านำหมดเด้
เขาเป็น
เพิ่นเป็นบ่าวเนาะเออ
บ่าวแล้ว
เขาเป็นบ่าวเขาบ่สิเว้านำ
แต่ว่านี่
มาเด้อค่ะ กินลูกชิ้นนำกัน
เราจะ
อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สกายชอบเที่ยว
ไปถ่ายพวกลูกชิ้นแล้วนะ
ข้างนอก หลายคนอยู่บ่ พวกอันนั้นตะการ
หลาย
ตะการเมื่อไหร่บ่
เพราะเราไปเห็น
ตะการเราไปแล้วบ่
ก็เห็นอย่างไรไปถ่ายรถ
มาเด้อค่ะ มาเด้อ
ใส่เสื้อด้วยยังไง
ฮะ
ในการนี่เรามันก็ใส่เสื้อนะเป็นยังไง
เออ แซ่บบ่เนาะ ป้าแจ๋วกินแต่แซ่บคักแท้
โอ้ย จักแซ่บบ่แซ่บ
เอ้ย จักแซ่บบ่แซ่บติ
ไปยามใดก็ซื้อยามนั้นได้ดู
เออ
ของมัก
จักอยาก
จักอยากบ่อยากซื้อ
จักอยากบ่อยากซื้ออย่างเดียว
ซื้อไอ้เพื่อนจ้า
คนมักซื้อเนาะ
ซื้อมาแล้วก็บ่กินก็เอาให้ช่าง
เออ
แต่ก่อนกินใหม่ต้องใหม่อะนะ จักอยากบ่อยากซื้อซื่อๆ
จักอยากบ่อยากกินอย่างเดียว คือว่าซื้ออย่างเดียว
กล้วยกวนกะทิอะค่ะ นะคะว่า
เห็นแต่เพิ่นไล่มื้อนั่นล่ะ โอ้ย สนุก
น้องกายแล้วขนม กินขนม
เด้อค่ะ มาเด้อ กินนำกัน
เอาน้ำมาสู่กิน
กินแซ่บ
น้ำบ่เย็นว่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งพ่อครัวเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ นี่
ฝนตก
พ่อครัวเฮ็ดกับข้าว
ฝนตก ฝนตก ตัดเจ้าแล้ว
แต่ยังกินแลงเนาะค่ะลุงเคน
โอ้ สวัสดีครับ อันนี้เขาเอิ้นหยัง ไก่ต้มน้ำปลา
ไก่ต้มน้ำปลา
ครับผม
โอ้ย อีหยังเนาะนี่ ไก่ต้มน้ำปลา
ครับผม
มึกสีสันเพิ่น โอ้ย
อันนี้บักม่วงไง
อัน โอ้ อันนั้นบักม่วง โอ้ ลุงเคน ลุงเคนกินบักม่วงบ่ค่ะ
ปลูกเองครับ ปลูกเองนี่เนี่ย
ปลูกเอง
แม่น RTOT
แซ่บ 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 แซ่บ
แม่น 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 แม่น
แปลว่าหยัง
แปลว่าหยัง แปลว่า
แต่ว่าก็บ่ฮู้กัน เพิ่นบอกว่ากะซื้อมาโลดนะ
แต่ว่าเดี๋ยว
แล้วมันก็แซ่บมันนี่กินในเบิ่งก็ได้ แต่ว่าบ่แซ่บ
ฝ่ายซ้ายเพิ่นพากันกินอันข้าวแลงเนาะค่ะ กินข้าวแลงนำกัน ลุงเคน
ครับผม
นี่ค่ะ กับข้าวเพิ่น
มาชิมเบิ่งสักหน่อย
โอ้ แซ่บเลยครับผม
ช่างน้อยพาเพลิน ช่างน้อยพาเพลินช่องเลยครับ คนดังเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ
ครับ ช่างน้อยพาเพลินครับผม
ค่ะ
ช่างวิน ชิมมึง ชิมมึง
เอาเส้นแซ่บด้วยค่ะ เส้นแซ่บ
ครับผม
ครับ
อิหยังล่ะกาย
โอ้ แบบมา
ป้าแจ๋วกลับกันนะจ้า
จ้า
จ้า ไปเจอกันใหม่
ไปเจอกันใหม่
โอกาสหน้าไปเจอกันใหม่นะคะเนาะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะเด้อ
ไม่ต้องเจอ
ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ สกายชอบเที่ยว สวัสดีค่ะ